สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นวิธีการ รับงานนะคะ งานออกแบบป้ายเนาะ ก็คือว่างานป้ายของพี่นะคะ จะเป็นป้ายประมาณนี้นะคะ ป้ายเมนูเนาะ ของเราเนี่ยจะเป็นป้ายเมนูที่เอาไปต่อยาวนะคะ คืออาร์ตเนี่ยจะมีหน้าที่ทำงานไว้ใน Canva นะคะ ซึ่งพี่จะส่งลิงก์ Canva ของแต่ละคนให้ โดยที่จะเป็นชื่อของตัวเองเลยนะคะ เวลาที่เราออกแบบนะคะ เราจะออกแบบโดยที่เราจะต้องเว้นขอบไว้แบบนี้นะคะ พี่จะทำไฟล์ต้นฉบับให้1ไฟล์นะคะ เราจะต้องเว้นขอบเนี่ยค่ะ ขอบข้างๆไว้ เพราะว่าเผื่อไว้ให้กับพนักงานพี่ตัดนะคะ พอคือออกแบบเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวพนักงานจะปริ้นแล้วก็เอาไปส่งให้ลูกค้าเองนะคะ พนักงานจะปริ้นแล้วก็จะส่งงานให้ลูกค้าเอง แต่ว่าอาร์ตที่ออกแบบนะคะ จะต้องออกแบบทุกอย่างให้เสร็จไว้ใน Canva ไฟล์เดียวนะคะ เวลาที่เราออกแบบงานค่ะ เราจะมีเลขใบงานนะคะ เราจะต้องทำเลขใบงานไว้ตรงนี้ ชื่อลูกค้าไว้ตรงนี้ แล้วก็ชื่อของอาร์ตคนออกแบบไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบฟอร์มนะคะ พอออกแบบงานเสร็จแล้วนะคะ เราจะแคปจอนะคะ แคปจอของงานเฉพาะตรงนี้เนาะ สมมุติว่างาน 3236 เนี่ยมันมีอยู่ 4 แผ่นเนาะ ก็จะมี 1 2 3 4 มี 3 แผ่นเนาะ เราจะแคปเฉพาะส่วน 4 แผ่นนี้รวมถึงรูปใบงานนะคะ ให้ลูกค้า เราจะไม่ส่งไฟล์งานตัวจริงให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเราจะไม่อยากให้ลูกค้าเอางานไปปริ้นเองเนาะ โอเค แล้วก็งานทั้งหมดนะคะ มันก็จะถูกออกแบบแบบต่อๆๆๆกันไปในไฟล์เดียวกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ 3236 อันนี้ 3234 ทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่ง อันนี้แบบรูปแบบในการออกแบบนะคะ ฟอนต์สามารถเลือกได้เอง แต่ว่ารูปแบบในการออกแบบเนี่ย โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกมาให้แล้วนะคะ จะมีทั้งหมด 8 แบบนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าเขียน ถ้าในใบงานเขียนว่าแบบที่ 1 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบนี้ แบบที่ 3 นี้ค่ะ ดูตามนี้เลยนะคะ แบบใกล้เคียงเนาะ แต่ลูกค้าบางคนจะไม่ได้เลือกแบบมานะคะ โอเค เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราแคปจอส่งให้ลูกค้า เราจะต้องแคปจอประมาณนี้ อันนี้นะคะ แคปจอส่งให้ลูกค้าเนี่ย เราจะแคปเฉพาะใบงานที่ลูกค้า เฉพาะของเขานะคะ คือให้มากสุดได้ไม่เกิน หมายถึงในรูปเนี่ยค่ะ ให้มันเห็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าจะไม่ส่งเป็นรูปต่อรูปนะคะ แต่ว่าพี่อยากได้คนที่ออกแบบงานจากคอมเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเมื่อออกแบบงานจากคอมเนี่ย น้องจะต้องเปลี่ยนชื่อค่ะ เปลี่ยนชื่อของงานน่ะ ให้มันเป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นเลขใบงานเนาะ ตรงนี้เนาะ 3236 เนี่ย เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น 3236 พอตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลขใบงาน 3243 คือมันจะเปลี่ยนได้ทางคอมเท่านั้น ใน iPad หรือในแท็บเล็ตจะทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่จะรับคนที่ออกแบบงานผ่านคอมเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับงานก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวถ้าหนูโอเคกับรูปแบบการทำงานนะคะ พี่จะส่งลิงก์นะคะ ให้ในการทำงานมันจะมี อันนี้คืออันแรกก็คือคลิปที่พี่ส่งให้หนูเนาะอันที่2ที่เป็นเลข1นะคะจะเป็นไฟล์ใบสั่งงานไฟล์ใบสั่งงานนะคะ กดคลิกเข้าไปแล้วก็กดเปิด เวลาเปิดนี่เราล็อกอินผ่านอีเมลอันไหนก็ได้นะคะคราวนี้เนาะมันจะมี งานที่มันเขาจะลงชื่อไว้ให้เราและงานจะมีอยู่2ส่วนถ้าสังเกตมันจะมีไอ เส้นข้างบนกับเส้นข้างล่างแล้วก็วันที่เนาะอันนี้คืองานของวันที่5ส่วนอันนี้จะเป็นงานของวันที่6นะคะงานของแต่ละวันมันจะตัดรอบไปเลยนะคะเวลาที่ เราเนี่ยพี่จะมีน้องที่เป็นคนจัดการนะคะเขาจะลงชื่อ อาร์ตให้เนาะสมมติว่าหนูชื่อนิดหน่อยเนาะ อย่างเงี้ยเขาจะเรียงเขาจะวนงานไว้ให้เช่นอาร์ตมีใครบ้างมีอะตอมนิดหน่อยน้ำฝนหมิวอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเรียงให้เราแหละ แล้วก็มันก็จะเป็นอะตอมนิดหน่อย ฝนหมิวอย่างงี้แต่ว่าบางทีอ่ะพี่เข้าใจบางทีเราจะไม่ได้ว่างก็ให้แจ้งในไลน์ออกแบบนะคะไลน์กลุ่มออกแบบว่าวันนี้เรารับงานได้หรือรับงานไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดหนูไม่ได้แจ้งอะไรอาร์ตเขาก็จะรันชื่อไว้ให้เมื่อเขารันชื่อไว้ให้นะคะเขาจะลงชื่อไว้ให้2ฝั่งเนาะฝั่งหนึ่งมันจะเขียนว่างานแก้เพิ่มอีกฝั่งหนึ่งเขียนว่างานใหม่เนาะถ้าเขียนว่าอะตอม2ฝั่งนี้ สมมุติ หนูชื่ออะตอมเนาะ สมมุติว่าหนู สมมุติว่าหนูออกแบบหนูได้งานละเรียบร้อยหนูเห็นละเข้าไปปุ๊บเอ้ยหนูเห็นแล้วว่านี่คือชื่อของหนูเมื่อหนูได้ลงเขาลงชื่อให้หนูปุ๊บเขาจะเขียนไว้เลยว่ารอแบบ6ทับก็คือรอแบบเป็นวันที่เนาะแล้วก็หนูก็ไปออกแบบคราวนี้เวลาที่หนูจะออกแบบนะคะหนูลองเลือกเนาะอันเนี้ยหนูเห็นชื่อของตัวเองแล้วเนาะก็คือมันจะเป็นเลขใบงาน3270นะคะเราก็เอาเลขใบงานที่เขียนว่า3270นะคะมาตรงข้างล่างที่เขียนว่ารายละเอียดงานเอาเลขใบงานไปหาได้เลยเนาะคลิกเข้าไปกดเปิด แล้วก็ใช้เมลอะไรก็ได้เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ3270เนาะเราก็มา search ตรงนี้นะคะ3270โอเค คราวนี้มันจะมีรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนี้เช่นเขาบอกว่า3270เราจะต้องเอาเลขใบงานตรงนี้นะคะแล้วก็ชื่อลูกค้าตรงนี้นะคะขนาดนะคะ A3 A4 อะไรแบบนี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่าเวลาปริ้นออกมา มันใช้สัดส่วนเดียวกันแต่ว่ามันจะมีต้องแยกออกไปก็คือเป็นแนวตั้งกับแนวนอนส่วนใหญ่งานของพี่จะเป็นแนวนอนนะคะถ้าเป็นแนวตั้งเราจะแยกไฟล์ไปอีกนะคะถ้ามันเป็นงานแนวตั้งเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแล้วก็ส่งให้อีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้เราจะคุยเฉพาะงานแนวนอนก่อนเนาะ สมมติเขาบอกว่ามีรูป1หอยทอดนะโอเคเรารู้แล้วว่างานมันเป็น3270เนาะถ้ามันเขียนว่ามีรูปให้เราไปที่ไลน์ค่ะ ไลน์กลุ่มออกแบบเลยนะคะเสร็จแล้วเขาจะมีอัลบั้มมีไปตรงจุดๆตรงนี้นะคะขีดๆตรงนี้เนาะแล้วก็อัลบั้ม แล้วเราก็มาเลื่อนดู 3270 เนาะเราดูก่อนเจอแล้ว3270 ลูกค้าส่งรูปมา เวลาลูกค้าส่งมาเนี่ยบางทีรูปมันจะไม่ได้ชัดมาก แต่ว่าอันนี้น่าจะยังได้อยู่เราก็กดดาวน์โหลดรูปนี้มาสมมติหนูพี่คิดว่าหนูต้องทำได้ ดาวน์โหลดรูปนี้มาเรียบร้อย คราวนี้ค่ะเราก็จะกลับมา Canva พี่จะส่งลิงก์ของตัวเองของน้องให้นะ ก็คือลิงก์ของแต่ละคนเนี่ย พี่จะส่งให้ เวลาถ้าทำงานใหม่อะไรทำงานใหม่ให้ทำไปในที่เดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาออกแบบค่ะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ระบุมาว่าเป็นราคาเท่าไหร่หรือไม่ได้ระบุแบบมาตามรูปนะคะ เขาไม่ได้ระบุอะไรมาเนาะก็ให้เราออกแบบแบบสุ่มให้เขาได้เลย อาจจะเป็นแบบประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ไปเปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่ออะไรให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็แคปจอนะคะ เมื่อแคปจอเสร็จแล้วนะคะ ให้ดูชื่อให้เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะคะ ให้เป็นชื่อของเรา3231อะไรเงี้ยงั้นก็เป็นชื่อของลูกค้าแล้วก็ชื่อของคนออกแบบเนาะพอทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะส่งงานให้กับ ลูกค้าใน LINE ของในเฟซของลูกค้าเลยนะคะ เช่น อันนี้ลูกค้าชื่อ พัชรินเนาะเดี๋ยวพี่จะดึงเราให้เป็นแอดมินด้วยนะคะ โอเคเข้าไปในเพจเนาะอันนี้เป็นเพจของพี่นะคะ งานของพี่จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือมันจะเป็นป้ายเมนูแบบนี้ลูกค้าจะเอาไปห้อยๆต่อนะคะ เสร็จแล้วเข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็เข้าไปตรงค้นหานะคะ แล้วก็เอาชื่อลูกค้าไปค้นเราก็จะเจอ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยเขาก็จะลงคิวออกแบบเสร็จแล้วก็จะส่งรูปที่เราแคปจอได้เรียบร้อยเนาะส่งให้ลูกค้า เสร็จแล้วก็ไปที่คำตอบที่บันทึกไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปตรงคำว่า เราจะมีข้อความตอบกลับนะคะ ให้ตอบกลับไปว่านี่ส่งแบบนะคะ แล้วเราก็ใส่ชื่อเราลงไปเนาะแล้วก็กดส่งให้ลูกค้า เสร็จแล้วนะคะ ไปกดตรงจุดไปกดตรงชื่อลูกค้าตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้ลงมาข้างล่าง แล้วก็ใส่เพิ่มป้ายเป็นชื่อคนออกแบบ เช่น สมมติหนูชื่ออะตอม หนูก็ใส่ว่าอะตอมทิ้งไว้ก็กดเพิ่ม แค่นี้เองก็คือนี่จบกระบวนการ อย่างสมมุติอันเนี้ยมันมีทั้งหมดงานออกแบบมี1แผ่นเนาะ1แผ่นก็คือเราจะเลือกนับเฉพาะงานออกแบบนะคะ ไม่นับตัวปริ้นเนาะ1แบบที่เราออกแบบก็จะได้3บาท1แผ่นจะได้3บาทนะคะ กลับมาที่ไฟล์ที่เป็นใบงานเนาะนี่มาตรงนี้3270เราก็มาดูชื่อ สมมติว่าหนูชื่ออะตอมเนาะ หนูก็มาใส่ตรงนี้เลยค่ะว่า3บาทคราวเนี้ยตรงชื่อตรงเนี้ยมันก็จะคำนวณให้หนูเรียบร้อยเลย งานออกแบบจะมี2แบบนะคะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นงานเมนูเนาะซึ่งอันนั้นอาจจะมีค่า ถ้าเป็นงานไหนที่มีค่าออกแบบ100หนูจะได้ค่าคอม50บาทนะคะ เดี๋ยวพี่จะปริ้นจะเปิดให้ดูก่อน สมมุติอย่างเช่นงานไหนเนี่ยค่ะที่มันมีค่าออกแบบ100แบบนี้นะคะ หนูจะลงค่าคอม 50 บาทเลย อันเนี้ยอาร์ตเขาจะเป็นคนบอกไว้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็คือเนื้องานประมาณนี้นะคะ ถ้ารับเงื่อนไขได้ทำได้ แล้วก็มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะคะ ขอโทษอีกกรณีหนึ่งคือสมมุติว่ามันมีงานแก้ แบบบางทีเราส่งงานไปลูกค้าก็ยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีไลน์กลุ่มที่ชื่อว่าไลน์ออกแบบนะคะ คราวเนี้ยเราจะมี <coughs> เข้าไปตรงนี้เนาะ แล้วก็ เวลาที่มันมีงานแก้อะค่ะ อาร์ตอะเขาจะเนี่ยค่ะ แอดมินนะคะเขาจะแคปจอมาให้ละ แล้วก็เขียนว่าแก้แบบ แล้วก็ตามด้วยชื่อของหนูเนาะ มันจะอยู่ในอัลบั้มนะคะ เขาจะเขียนแบบนี้ เขาก็จะแคปจอมาเห็นไหมคะ มันจะเห็นเลยว่างานของเราคือ 3234 อ่ะอาร์ตเราชื่ออะไร อันนี้คนนี้เขาไม่เขียนชื่ออาร์ต แต่ว่านี่คือเป็นแก้แบบนิดหน่อยเนาะ มันจะอยู่ในนี้แหละ ก็เขาก็จะบอกว่าให้ทำอะไรอย่างอื่น เราก็อ่านรายละเอียดเสร็จแล้วก็กลับไปแก้ แก้เสร็จเราจะลบภาพนี้ออกนะคะ ในอัลบั้มเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอารูปที่เราแก้เนี่ยค่ะ ส่งให้ลูกค้าเลยแค่นั้นเอง แล้วพอเราเสร็จแล้วสำคัญที่สุดคือเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเปลี่ยนตรงสถานะค่ะ จากคำว่าสมมุติเนาะ จากเมื่อกี้มันจะมี2ชื่อเนาะ เขียนว่ารอแบบเนาะ เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าส่งแบบตามด้วยวันที่ แล้วเราก็จะลบชื่อของเราค่ะ ตรงคำว่างานใหม่นี้ออก เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีสถานะงานว่างอยู่ เราสามารถมารับงานว่างงานใหม่ได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จแล้ว แต่ว่าเงื่อนไขของพี่ก็คือ 1 เวลาที่หนูออกแบบ หนูจะต้อง เวลาที่หนูได้ชื่อปุ๊บ หนูจะต้องออกแบบภายใน 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูไม่ว่างทำให้แจ้งเลยว่าวันนี้หนูไม่ว่างทำนะ ไม่ต้องลงชื่อให้หนู แต่ถ้าหนูว่างทำหนูก็รับงานได้ตลอด แต่ถ้าเกิดว่าหนูลงชื่อแล้ว แล้วหนูไม่ทำภายใน 24 ชั่วโมง น้องเค้กที่เป็นคนจัดการให้พี่เขาจะมาลบชื่อเราออกนะคะ โอเคเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อหาของงานที่เราจะต้องทำนะคะ แล้วก็เงินเดือนนะคะของเราเนาะ เราจะออกทุกวันที่ 10 นะคะ เราจะทำงานสะสมสะสมไว้เนาะ แล้วก็พอสิ้นเดือนมาพี่จะโอนเงินให้นะคะ อันนี้ก็คือรายได้ของอาร์ตที่เขาออกแบบของพี่ในเดือนที่แล้วนะคะ เราก็จะโอนเงินให้วันที่ 10 เนาะ ก็คืองานของเรามันจะมีให้ตลอดค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีคนออกแบบหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำเร็วได้เร็ว ทำงานเคลียร์งานให้ได้เร็วๆ ก็จะจบเร็วนะคะ โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่ามันมีงานไหนที่มันแก้แบบเนาะ มันก็จะเขียนติดไว้ว่าแก้แบบให้มาไล่ดูสถานะของตัวเองด้วยนะคะ เนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเข้าใจแล้วก็พร้อมทำงานก็ ทักแชทกลับคืนมาให้พี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าพี่ขออนุญาตรับเฉพาะคนที่มีเวลาทำงานเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาทำงานก็ผ่านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ